ไม่หลายชั่วโมง
อันนี้เราจะนึ่งด้วยหม้อหุงข้าวไฟฟ้าค่ะ เป็นการนึ่งข้าวเหนียวแบบง่ายๆ
ประมาณ
ใครก็นึ่งได้
ต้องล้างอีกก่อนนะไม่ใช่เอาเลยเนาะ เบาหน่อยไหมแม่
พอแช่แล้วก็ล้างออกอีกสองน้ำเนาะ
ใช่ ก่อนจะแช่
ก่อนที่จะนำไปนึ่ง
ก่อนที่จะแช่ก็ล้างสามน้ำแล้ว
อันนี้เราใส่น้ำที่ก้น แล้วก็รองด้วยตัวตะแกรงที่เขาให้มานะ อันนี้เป็นหม้อโบราณนะแม่กี่ปีแล้วตัวเนี้ย ใบเนี้ย
ตั้งแต่ อมิตรสองขวบ
ตั้งแต่น้องชายสองขวบ ตอนนี้สี่สิบแล้ว บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
มันไม่ยอมพัง เพราะว่า
มันไม่ มัน มันไม่พังเราก็เลยใช้ต่อ
คุณพ่อเขาซ่อมเก่งเรื่องพวกเนี้ย
อืม อ้าวเราก็เอาข้าวเหนียวใส่ลงไปแบบนี้นะคะ
เลยไม่ไม่
ใส่ไปค่ะ อันนี้ข้าวเหนียวหนึ่งกิโลนะ ใส่ข้าวเหนียวลงไปจนหมดนะคะ คุณแม่คุณแม่มีเทคนิคยังไงคะ
เจาะตรงกลางค่ะ เจาะให้มัน
อ๋อ เกลี่ยให้ตรงกลางเป็นหลุม
ให้มันไอ ให้มันละอุในนี้มันไปทั่วถึงค่ะ
ไอไอความร้อนจะได้ขึ้นมาทั่วถึง
ครับมันจะได้ทั่ว ข้าวเหนียวจะได้สุกไวค่ะ
ไปค่ะ ไปนึ่งกันค่ะ ค่ะ
เชิญค่ะ นี่
นี่แหละค่ะ สามสิบแปดปีค่ะ หม้อโบราณค่ะ
มันไม่สวยนะคะ แต่มันทนทานค่ะ
มือเปียกไหมแม่
ไม่เป็นไรครับ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม กดค่ะ ประมาณกี่นาทีคะ
บอกไม่ถูก เขาอยู่ที่ข้าวเหนียว
อ๋อ อยู่ที่ข้าวเหนียวว่าแช่แค่ไหน
ถ้าข้าวเหนียวสุก ใช่
เดี๋ยวเรามาดูกันว่านึ่งกี่นาทีนะคะ
ถ้า โดนมากก็จะไปเกินยี่สิบ
อันนี้เป็นปลาที่เลี้ยงเอง ปลาดุกเลี้ยงเอง อันนี้คุณแม่หมักใส่อะไรบ้างคะ
หัวข่าตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็
ลูกผักชียี่หร่า
จะแล้วก็หัวหอมแดงแล้วก็
กระเทียม
กระเทียม
แล้วก็มีซอสฝาเขียว
ใช่ แล้วก็อะไรอีกขมิ้น
ขมิ้น
ให้เหลืองจ่อยไปเลย
ดับกลิ่นคาว เดี๋ยวเราจะตักเสิร์ฟกันนะคะ ที่เราอบสองชั้นมีทั้งหมดกี่ตัวคะ
ต้องเอาออกอย่างนี้เลย
ตัวคะ
สิบสองตัวค่ะ
อ๋อสองชั้น นี่ ตอนอบไม่ทันค่ะ
มันจะติดไม่ได้ทาน้ำมัน
ตอนอบตอนคุณแม่หมักกับอบซาร่าไปทำธุระ ไปทำธุระ ที่การไฟฟ้า อำเภอไชยา
มันมีไข่นะคะ คุณลูกขา
อ๋อใช่ ต้อง ต้องทาน้ำมันนิดๆเนาะ
ใช่ มันถึงจะร่น
มันจะ
จะออกง่าย
แกะง่าย
ไม่ติด มันไม่ติดตะแกรง
ไฟ ไฟไม่ ไม่สว่าง ไฟนี่เป็น เป็นอะไรนะ เป็นอุปสรรค แต่ว่า เราก็ถ่าย เพราะเราอยากถ่าย นี่ นี่ได้กินปลาล็อตสุดท้าย หมด
หอมไหมคะ
หมดบ่อ
ได้ได้กลิ่นไหมคะ
แม่ตักขึ้นมาหน่อย คุณแม่ตักขึ้นมาดูหน่อยนะคะ นี่ค่ะ
สุกแล้ว
ว้ายร้อน ว้าย สุกแล้วนะคะ
ก็มันร้อนของร้อนของ
สวยงามมาก
หุงกับหม้อไฟฟ้าค่ะ
เราไม่อายหม้อ
ไม่อาย
ภูมิใจนำเสนอ
คือว่ามัน เท่าไหร่ปี
สามสิบแปดปี
ไฟเข้า แรกๆครั้งแรก ไฟเข้าอะไรนั่น อืม
นี่ นี่ อีกทีหนึ่ง
คุณแม่ค่อนข้างจะเป็นคนเรียบร้อยหน่อยนะคะ
นี่ค่ะมาดูกันนะคะ
ไปอีกก่อน
มือ เงาบังบังเงา นี่มาค่ะมาดูกันนะคะ ปลาดุกย่างสมุนไพรกับน้ำจิ้มแจ่ว ปลาดุกคุณแม่ฝีมือคุณแม่น้ำจิ้มแจ่วฝีมือซาร่านะคะ